สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมนิดนึงนะอืมนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนี่นะครับเป็นเรื่องล่าสุดเลยนะครับที่ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นผมที่แรกที่จะได้พูดกันนะครับว่า วันนี้เขมรเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งนายฮุนเซนเนี่ย ไปต่อลำบากจริงๆแล้วเนื่องจากว่างบประมาณไม่มีอีกแล้วเงินทองร่อยหรอแล้ว พูดง่ายๆว่าเขมรอยู่โยงได้ยืนระยะได้ไม่เกิน สองสาม เดือนนี้เอาว่าไม่เกินสามเดือนเนี้ย สามสี่ เดือนนี้ผมว่าเขมรไปไม่รอด ดังนั้นเขาจึงมี วิธีการต่างๆยุทธวิธีต่างๆที่เขางัดสารพัดวิธีสกปรกขึ้นมาเนี่ยมาใช้กับทางการไทยเพื่อที่จะให้ไทยเนี่ยหลงเข้าไปในบ่อที่เขาขุดให้จงได้ แต่ประเด็นที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยเราจะไปคำนึงถึงว่าเขมรมันจะยิงเราก่อนหรือไม่หรือเราจะไปยิงเขมรก่อนเขมรเขาไม่สนใจเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาเขาทันที มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยไปหลงเดินตาม เดินตามเขาหรือเปล่า ถ้าเราเดินตามเขามันก็จะง่ายขึ้นสำหรับเขมรเลยสำหรับฮุนเซนจะง่ายขึ้นเลย นะครับแต่ว่าวิธีการสุดท้ายก่อนที่จะมีปัญหาก่อนที่จะเปิดฉากตะลุมบอลกันเนี่ย ผมว่าเขมรก็ต้องส่งคนมาคุยนะ สุดท้ายฮุนเซนเนี่ยเขาก็จะต้องมาคุยกับเราก่อนว่าเราต้องการอะไรวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้เราไปถามเขาว่าลุงต้องการอะไรแต่วันนี้เขาจะต้องมาถามคนไทยว่าต้องการอะไร นะครับ สิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดตอนนี้ คือการเปิดด่านโดยเฉพาะยิ่งตรงปอยเปตเขาไม่มีเงินแล้วฮะ วันนี้บุญเก่าทั้งนั้นเลยที่นั่งกินกันอยู่ในบ้าน บุญเก่าล้วนๆวันนี้คนเขมรเริ่มออกมาถามหาแล้วเริ่มออกมาตั้งคำถามกันหลายคนแล้ว ว่าศพญาติเขาไปไหนเราได้อะไรมาบ้างจากการที่เขาเอาต้องเอาพี่เอาน้องเอาพ่อเขาไปไปตายอยู่ในสนามรบเนี่ย วันนี้ฮุนเซนก็ได้ได้ทำให้ดูแล้วนะครับว่าชีวิตคนเขมรที่มีค่าสูงสุดในการไปรบเพื่อชาติคือข้าวสารสองกระสอบ แล้วก็น้ำปลาสองขวด เงินสดไม่มีให้ มันมันเป็นภาพที่เห็นกันแบบนี้ มันจบหมดแล้วเขมรวันนี้ความวุ่นวายภายในประเทศเขาค่อนข้างจะมีความวุ่นวายพอสมควร แล้วถามว่าวันนี้เนี่ยเขมรจะเอาอาวุธอะไรที่ดีๆมาสู้กับไทยมาต่อกรกับไทยที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็นประเทศที่ถูกกระทำ เป็นเหยื่อ ล่าสุด ฟังดีๆนะครับอย่าไปตกใจนะฮะ ผมเคยพูดว่าโจรเนี่ยมันไม่สนวิธีการหรอกครับมันทำอะไรก็ได้มันอยากจะทำมันก็ทำมันไม่สนใจว่านั่นจะถูกหรือผิดอะไรกันแล้วแต่ซึ่งแน่นอนครับนั่นหนึ่งในนั้นก็คือเขมร ผมอยากจะบอกงี้ครับว่าวันนี้ สิ่งที่นายฮุนมาลีได้ได้สั่งสมบารมีได้ทุ่มงบประมาณได้ไปปลูกฝังความรักชาติ วันนี้จะได้ถูกนำมาใช้แล้ว เขมร นะครับเตรียมจัดเด็กไอเสื้อสีฟ้าหรือ Red Guard ของเขาอ่ะคือถ้าเปรียบเทียบจีนคือ Red Guard แต่ของเขมรมันมันมัน Blue Guard หรือหรือเรียกอะไรผมไม่รู้ว่ากลุ่มเยาวชน กลุ่มสมาคมสหพันธ์เยาวชนคนเขมรรักชาติแผ่นดินอะไรก็สักอย่างหนึ่งเนี่ยวันนี้ไอเด็กพวกนี้นะครับตามโรงเรียนต่างๆนะครับจะได้ออกมาทำหน้าที่รักชาติกันเต็มที่แล้ว เนื่องจากว่ากำลังพลเขมรไม่เพียงพอที่จะเอาไปใช้งาน และที่สำคัญกำลังบาร์บีคิวสูญหายไปเยอะคือพูดง่ายว่าตาย ตายไปร่วมพัน ล่อล่อล่อไปเกือบสองพันที่ตายหากันไป เหลือบนโต๊ะที่มานั่งแดกโต๊ะจีนก็ไม่กี่ร้อยคนนั่นน่ะวันนี้เขมรมาสุดซอยแล้วครับมาถึงทางตันแล้วต้องใช้โล่มนุษย์คือเป็นโล่เด็ก แล้วคุณคิดดูดิครับ ว่าเขาจะหลอกเด็กพวกนี้ไปสนามรบยังไงเขาจะหลอกเด็กพวกนี้มาสู้กับเรายังไงแล้วเราจะกล้าที่จะทำอะไรหรือเปล่า นี่คือไม้ตายไม้สุดท้ายที่เขาจะเอาเด็กเหล่านี้ เขาไม่สนแล้วครับว่าคุณจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครเขาสนอย่างเดียวว่าเขาจะเอาคุณมาแล้วเขายัดชุดความคิดให้คุณคลั่งชาติแล้วออกมาตายเพื่อชาติไม่ใช่ตายเพื่อฮุนเซนแต่ตายเพื่อชาติ ทุกครั้งที่มีการทำสงครามทุกครั้งที่มีการยิงยืนระยะอะไรก็แล้วแต่ เขมรไม่เคยพูดถึงเรื่องพระมหากษัตริย์เขาแต่เขาจะพูดถึงเรื่องของผู้นำคือนายฮุนเซน นั่นคือภาพลักษณ์ที่ฮุนเซนปกป้องเขมรฮุนเซนคือพระบิดาแห่งสันติภาพฮุนเซนคือผ้าคือผ้าขาวที่นำความเจริญมาสู่เขมรแต่วันนี้กลับถูกไทยในรังแกเขาพยายามที่จะเสี่ยมสอนเด็กเยาวชนเหล่านี้ให้เกิดความคลั่งชาติแล้วพร้อมที่จะไปตายแทนผู้นำเขาวันนี้เขมรเล่นไม้นี้ซะแล้วครับอาการหนักเลยฮะอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้เท่าที่ทราบมาคือวันนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วและหลังจากนี้เขาก็จะอะไรครับเขาก็จะส่งกำลังของเขาไปปลุกระดมตามโรงเรียนต่างๆและเขาก็จะทำแบบนี้ที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาเช็คซาวเสียงมาแล้วสองรอบ รอบแรกคนทั้งกรุงพนมเปญเห็นด้วยกับการสวมเสื้อสีฟ้าเป็นพวกเรดการ์ด ทำเพื่อปกป้องแผ่นดิน ครั้งที่สองที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนไปสนับสนุนอีกแต่คราวนี้นอกจากจะไปสนับสนุนด้วยด้วยพลังคนแล้วยังต้องสนับสนุนด้วยเงินบริจาค วันนี้เราพบกับเรื่องใหญ่ซะแล้วนะครับที่เขมรเนี่ยแม่งเอาชีวิตเยาวชนของคนของในชาติของมันเนี่ยมายืนเป็นกำแพงมนุษย์กำแพงเด็กๆแล้ววันนี้ แล้วผมก็ไม่แปลกใจแล้วครับที่ ที่ที่คนเขมรมันคิดอะไรไม่ไม่ต้องเยอะมันเรียนวันละสองชั่วโมงแต่มันมีอยู่วิธีหนึ่งที่เราจะต้องเราจะต้องรีบจัดการนะครับอย่างน้อยกองทัพต้องสำรวจข่าวเรื่องนี้ว่าจริงหรือไม่อะไรยังไง นะครับรัฐบาลต้องไปดูข่าวเรื่องนี้ ว่ามีการเตรียมการกันอย่างนี้จริงหรือไม่ผมเชื่อว่าดูกันไม่ยากแล้วครับแต่แหล่งข่าวผมรายงานมาว่าเขาเตรียมที่จะใช้เด็กๆพวกนี้นะครับหลอมรวมคนพวกนี้มายืนอยู่ตามแนวแล้ว เริ่มที่จะเพราะเขาเริ่มปั่นมาเป็นมาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเริ่มปั่นว่าชุดไทยเป็นของเขมรคนไทยไปขโมยชุดเขมรมาเริ่มสร้างความเกลียดชังให้เด็กๆมาเหยียบธงชาติเริ่มสร้างความเกลียดชังเรื่องเชื้อชาติเผ่าพันธุ์จนกระทั่งวันนี้นำไปสู่ของการที่จะพร้อมที่จะออกไปยืนเป็นแนวหน้า นะครับเพื่อรับคมกระสุนถ้าเกิดว่ามีหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วถ้าเราถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้มันมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเราควรที่จะพูดกันเอาไว้ก่อนคือพูดง่ายๆว่ารัฐควรจะพูดกันเอาไว้ก่อนว่าเราทราบมาว่านะครับจะมีการจัดกลุ่มเยาวชนขึ้นมาเพื่อจะมีเพื่อจะมาเป็นแนวหน้าอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้มันสามารถทำได้เราต้องชิงลงมือก่อน นะครับอันนี้ก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมได้ข่าวมาอย่างนี้จริงๆว่าเขาไม่มีทางไปแล้ว ฮุนเซนมาสุดทางแล้ว นี่คือเครื่องมือมนุษย์ชิ้นสุดท้ายที่ฮุนเซนเขามีอยู่เขาเอาทหารวัยหกเจ็ดสิบปีวัยแปดสิบปีออกมาแล้วก็ยังไม่พอแต่ทีนี้วิธีการที่จะระงับยับยั้งเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเขมรได้นั่นคือเอาเยาวชนมา นั่นคือเยาวชนครับที่เขาจะเอามาเป็นกำแพงเพื่อสนองตัณหาตัวเองให้อยู่ในบัลลังก์นานๆเขาต้องการแสดงให้โลกรู้ว่าเยาวชนของเขารักชาติรักแผ่นดินเยาวชนของเขาต้องมาตายเพราะอะไรฮะเพราะเสียมเป็นคนไปไล่ฆ่าเพราะเสียมต้องการบุกรุกดินแดนเขาเสียมต้องการรุ่นต้องการเขาต้องการทำอย่างนี้หมดวันนี้เราต้องตั้งรับให้ดีนะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มีสแกน คิว อาร์ Code รวมถึงปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลำลาไปก่อนสวัสดีครับ